ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะฮะ
อ่ะตอนนี้ที่นั่งไปซะแล้ว อ่ะชุดให้ไปแอนแล้ว
มิน ไม่นั่งไม่นั่ง
อ่ะชุ
เอาโปครับโปมาโปมา
ด ชุดเร็ว
มา
โยนโยนใส่มินแล้วเอ้ยโยนใส่มิน
อืม
อ่ะ
เอาแฟงจะเล่นด้วย
อ่ะอ่ะชุดชุด ชุ
โอ้
ด
โห
โอ้ถูกใจเพื่อนหลายอ่ะแดงกับแดงตอนนี้นะคะ
แดงกับแดงค่ะ
เออ
โอ้
โอ้ my
โห
มีแดงกับเหลืองนะ
god
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้า
ไม่มีแดงกับเหลืองนะคะ วันนี้แดงกับแดงนะคะ
สองแล้วสองแล้ว สองแล้วอ้าวแล้วจะโยนมาทำไม
อ่ะชุดชุดชุด อ่ะชุดแล้ว ชุดเอา
อ้าวแล้วจะโยน
อันนี้ได้ผักผักบอลน่ะ
หนูต้องโยนมาลูกหนูต้องโยนมาอ่ะรับหนึ่งสองสามรับ
มินมินโยนแบบโยนสูง บอลมันช้ามากเลย
รับหนึ่งสอง เอาเอา ถอยไปถอยไป อ่ะ
อ่ะชุด
อ่ะแล้วก็อ่ะโยนมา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 
อ่ะชุดให้ไปแอนละ ชุดให้ไปแอน
โอ้โห
ชุด
โอ้
โอ้
โอ้โห
ยบนหัวเลยอ่ะเก่งมากมิน
โอ้โหเกือบรับไม่ได้เลย
เฮ้ย
อืมเก่งมากเก่งมาก
ถูกใจหนู เอ้า
อ้า อ้าว
เอาเอาเอาเปลี่ยนมุมแล้ว
อะไรนะ
เปลี่ยนมุมแล้วเปลี่ยนมุมแล้วเ
ทีนี้
อึ๊บเอ้
ออ
ย
เฮ้ยอะชุด
อึ๊บ
เอ้ยยา
เอออ้า มิวมาทางนี้มิวมาทางนี้มิวมาทางนี้
เออเจ็บ
มิวมาทางนี้ อืมอ่ะชุดให้สองคนเลยชุดให้สองคนเลย
อ่ะจะจะชุดให้ใครจะชุดให้ใคร
ช่วยช่วยช่วยได้อะไรวะคะสองคน
เอาเอาตัวเองก็จะไปแล้วทีนี้เอาใครจะ
เอา
ไม่ใช่หนูไปอยู่
ชุดให้
มินมินอยู่ตรงนี้มินอยู่ตรง
ตรงนู้นหนูแหละโยนบอลมาลูก อ่ะ
อามิน
เอาไปไกลแท้
อ่ะมินเอาบอลเอาบอล
ลงเสือตื่นเลยเห็นไหม
อ่ะบอลมาบอลมาโยนให้ใครโยน
ชุด เอา
โยน
ใคร
ให้ใคร
ให้ใครโยนให้ใคร
บอกกันตื่นแล้ววิน
เอ
เอ้
อจุ๊บ
ย
นี่ลุงเสือถึงกับตื่นนอนเลย
อื มมาตรงนี้มาตรงนี้ไม่ต้องไปไกลมาตรงนี้มาตรงนี้ เข้ามาเข้ามาเข้ามาในเฟรมโอเค
อ่ะบังกล้องเลย
มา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 ทางนี้มาทางนี้ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
โอเคโอเคขยับมาเออพอดีแล้วลูก
โอเคอ่ะพอพอพอลูกเออ เออแล้วโยนให้ใครโยนให้ใครบ้างโยนให้ใครบ้างเอามิวมิวมิว
อ่ะชุดชุดชุด ชุดให้มิวให้ใคร
โยนให้พี่มิวแล้วหนึ่งสอง
เฮ้ยพี่มิวยืน
พี่มิวยืน
โอ้ยทำไมต้องยืนอ่ะ
<laughs> เอาหนึ่งโอ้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 ตั้งท่าก่อนอย่าไปอยู่ตรงนั้นมันแดด
มุมไหนก็
โอ้ยหนูก็แดดพะโลนึง
มุมไหนก็ไม่สะดวกอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้เอาเอาเอา
ฮึบฮึบฮึบแรงๆเฮ้ย
เอ้ ย
มีเราโยนสูงๆได้ไหมมีไปโยนต่ำลงอ่ะ
โอ้โห โอ้ โอ้ย เอ้ย
โอ้ยเห็นหมดแล้วลูก
เอาใครมาใครมา มินใครมา
เออเฮ้ยมินมินมินใช่เปล่าใช่เปล่า
อะ อุ้ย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 
ใครมา
เอาแล้วหลังเบ๊ะแล้ว
เอาเขินเขิน
อุ้ยอุ้ยอ่ะใครมาหลบเลยหลบเลย
เฮ้ย
อืม
ใครมาเขาจำรถได้ด้วยนะ
โอ้ยมีการวิ่งหลบด้วย
มิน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 
ทำเขินทำเขิน
นี่นะเร็ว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 
มาแล้ว
ที่จริงอยากไปเล่นด้วยนั่นน่ะ
อ้าว
อืม
ใครมา
ใครมาลูก
เขิน
เอ๊ะ
เรียกนะเรียกดิเรียกดิ เรียกดิ
เฮ้ย เอ้า
อืม
มึงจะไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไปเล่นกันโอ้โห
นะ
ไปเล่นกันไหม
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
อ่ะนิ้ว
แล้วคือนั่งอ่ะแล้วคือนั่งอ่ะ หนูล่ะ
เอ้าหนู
แล้วหนูล่ะ
ก็หนูมัวแต่ไปเขินอยู่นั่นแหละลูก
อ่ะอ่ะมินยน
หนูมัวแต่เขิน
อืมหนูมัวแต่เขินไง
โอ้ย
หนูล่ะ
ป้าก็เลยเล่นกับพี่หมิวเลย มาเฮ้ย
ไก่ทำไมไม่ถึง
ปุ๊บโอ้มิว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 โอ้
เอ้ ย ว้ายเอ้
ยมิวโอ้
ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โ
ว้าวโอ้
อะไรอะทางกัน
ห
โหย
อะ
ท่าอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่ะมา
อ่ะขยับเข้าไป
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อื้ออ่ะรับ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 ชื่อ
เออ เอ้ย
นี่เสียงอยู่เบามากเลยนะ
ดูรับไม่ได้
เอ้ย
อันนั้นเตะซ้ำอันนั้นเตะซ้
ลูกบอลจะมากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
ำอันนั้นเตะซ้ำเอง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆตรงนี้
ลูกบอลหิวลูกบอลหิว
อึ๊บ
โยนมาโยนมาโยนมาโอ้ยมิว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 
อึ๊บ ไม่ไม่ให้แอนนะไปให้น้อง
เออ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 อ่ะมิว
ไอ้มินมินมิน
อ่ะมีรับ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 เร็ว
อ่ะ สะใจได้แกล้งคน
เร็ว โอ้โหโอ้
โอ้ย
ทำไม เดี๋ยว
โอ้ยโดนมือ เอามามามาเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วเอามิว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 ระวังระวังมิวมิว มิวมิวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มิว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 
อะทำเป็นลิง
เอา หนูอยากนั่งบ้าง
อะไรนะ
อยากนั่งหนูหนูอยาก
ลิงลิงเยี่ยงแจ็คบอลไหม
อยากนั่งบอก
หนูอยากนั่งบ้าง
ลิงชิงบอลบอกลิงชิงบอลเร็ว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 
ลิงชิงบอลลิงชิงบอล โอ้หนูจะนั่ง
อ้าว
เอาแล้วเขาจะเปลี่ยนนั่งบ้างพี่น้องเอ้ย
เราเราเราคงแม่นะ
อ่ะลิงชิงบอลมาลิงชิงบอลเฮ้ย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 ลิงชิงบอลเลยเฮ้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 ยเราเรา
โอ้โห อะลิงชิงบอลเอ้าเอ้า เฮ้ยเป็นลิงนั่นดูจะนั่งเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยน โยน เอาลิงชิงบอลเฮ้ย
ลิงเฉย
เฮ้ย เฮ้ยมา
นี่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 
เร็วเฮ้ย
ไม่ยอมนั่งเลยเอาลิงชิงบอลลิงชิงบอล โอ้ยเล่นเองขำเอง
เอาก็บอกว่าอยากนั่งเนาะ
อยากนั่งแล้วนั่งจริงอะ
เออ
โอ้ย
นั่งทำท่าแบบ
เอาเอาเอาเร็วเร็ว เออเอามิวมิวมิวเร็วเร็ว
นี่นี่นี่
เร็วเร็วเร็วมิวเร็ว
อยู่ได้มีสลับกันไปสลับกันมาไงตอนนี้
โอ้เหมือนได้ออกกำลังกายเลย
เออ
เออ
อะชู
โอ้เอามิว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 
เฮ้ยพี่โยนเลยวิ่งมาเอาเอง
ต้องให้มิวไปนั่ง
ร้อนไปแล้ว
เอา เอาเฮ้ยพาไปไหนนี่
โอ้เขาร้อนเขาบอกว่าเปลี่ยนมุม
โอ้ โอ้ยร้อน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  เออเปลี่ยนมุมบ่
เปลี่ยนมุมแล้ว
โอ้โหตาย เปลี่ยนมุมแล้วพี่น้องเราต้องย้ายกล้องอีกแล้ว โอ้
ชนะ
โอ้ย้ายกล้องนะพี่น้อง
โอ้ย
ย้ายกล้องย้ายกล้องย้ายกล้องด่วน เออมีน้อยเขาเข้าใจอยู่ตรงนี้เนาะ
มัน
เพราะว่ามันร่ม
มันล่มอ่ะ
อืม
เออ
อุ้ยอุ้ยรับไม่ได้เลยเมื่อกี้ตั้งใจ
ชิงมันชิงมัน
เออลิงชิงบอล ลิงชิงบอล
ไปไปแอบ
ลิงชิงบอล
ยืนมาแล้ว
มาเร็ว เอา
วิ่งบอลวิ่ง
เร็ว ลิงเดี๋ยวเจอลิงตัวจริง
คือยาวพยาวานอน
เล่นเลยลูกเล่นเลย
เล่นไม่ออกเลย
ชินวัตรพาแม่ครัวมาแล้ว ขนอะไรมาเต็มเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยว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  โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ โอ้ อือเก็บไปเนี่ยแม่
มันตึงแล้วก็หาเล่น
แม่ครัวขนอะไรมาเต็มเลย
จังแล้ว
เดี๋ยวเจอลิงเดี๋ยวเจอลิง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คิวของนะคะตอนนี้
อ่ะนะคะ มาแล้วขนของขนข้องกัน
โอ ขนของขนของ
อ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างช่วยคนเร็ว
ช่วยไหม มามาเอาของ
โอ้
ว้าว
เต็มเลย
เดี๋ยวนะ
มิน
ขนของแล้ว
มิน โอ้ช่วยขนของกัน
โอ้ โอ้ผักบ้านเฮา
ผักกูดบ่
ผักผักตะเปะ
ฮะ
ผักน้ำ
โอ้ผักน้ำ
แม่นแต่ค่อยเอิ้นผักตะเปะ
<laughs> คอยก็ได้ <laughs> บ่
อืมบ้านคอยน่ะ
บ่ ผักน้ำผักน้ำ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ของทำบุญนะคะ เอฟ ซี
เมื่อไรบ่
ยังยังว่าเบิดได้ปุ
หืม ยังอีก
ยังไม่เบิดนะ
มินมาช่วยกันเลยมิน
เมียน
มาช่วยกันเร็วแล้ว
เอา ไม่
หมดแล้ว
เฮ้ยคือบ่บอก
เสร็จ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 
หมดแล้วนะคะ
อ่ะนะคะเรียบร้อยแล้วนะ
ผลไม้และมือ
เจอแน่เจอแน่ เอฟ ซี
ฮะฮะฮะ
โอ้ยเขินเลยพี่น้องเขินเลย โอ้ยเขินเลยพี่น้องเอ๋ย
มาเล่นด้วยนะ ไม่ได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ได้
ใครเนาะ
เออมา
โทษโทษ โทษโทษฉันกับเขินพ่อเพิ่น ซิง
ก็เป็นความสนุกนะคะของเอดมินน้อยนะยามเย็นเนาะ
ป้าแอนเป็นลิงใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะหอมแห้งๆแล้วพี่น้อง